ครับก็สวัสดีนะครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับช่องตีเบ็ดนรกเหมือนเดิมนะครับวันนี้มา เราจะพามาตีเบ็ดนรกนะครับ หรือตีระแวงนั่นแหละครับตีกระชากครับ ก็มาหมายเดิมแหละครับ ช่วงนี้แถวบ้านหาหมายยากครับ หาหมายหาวังยากครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ ก็นะครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงครับ ร้อนมากแล้วครับ เหงื่อตกเลย เดี๋ยวเราจะลองย้ายเข้าไปตีช่วงกลางวังนะครับ กลางเกลียวนะครับ ขยับเข้าไปตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ช่วงกลางเกลียวจะโดนไหมครับ ก็นะครับนะฮะหมายนี้ก็ จะดุหน่อยนึงครับตอเยอะครับนี่ครับขาดไปแล้วครับ หมายนี้ตอเยอะมากครับ แต่ปลาไม่เหมือนปีที่แล้วเลยครับ ปลาปีที่แล้วนี่ มานี่ตีไม่เกิน สามไม้ครับ บางทีดีไม่ดีไม้แรกลงไปก็โดนแล้วครับนะฮะ ก็นะครับ ไม่รู้ปีนี้มันเป็นยังไงครับไม่รู้น้ำมันน้อยเลยหรือเปล่าครับแถวบ้านผม ปลาไม่ค่อยชุมครับ ไม่เหมือนทุกปีครับ ทุกปีนี่ หนึ่งวังนี่ลงไปอย่างน้อยนี่ถ้ามาลงวังตอนเย็นหรือว่าตอนเช้าเนี่ย ถ้าลงก็คือต้องโดนครับ ลงไปนี่หนึ่งสองนี่ต้องเจอแล้วครับ ไม้หนึ่งไม้สองโดนครับ นี่ลงไปเป็นสิบนาทีแล้วครับยังไม่โดนเลยครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมต่อครับ ก็นะครับวันนี้ก็ ไม่มีผลประกอบการให้นะนะได้รับชมกันนะครับ ก็เมื่อกี้เบ็ดติดตอนะครับ ขาดนะครับ ก็ขึ้นมานั่งเข้าเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับขึ้นเข้าเบ็ดเสร็จเรียบร้อย ก็ลืมเอาตะกั่วมานะครับไม่มีตะกั่วนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอโทษนะนะทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องตีเบ็ดนรกด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ก็คลิปนี้คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับนะนะทุกท่าน ขอบคุณ ทุกกำลังใจของนะนะทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตีเบ็ดนรกนะครับขอบคุณครับ ก็สวัสดีนะครับนะนะทุกท่าน สวัสดีครับ